อุ้ยอุ้ยนี่ เฮ้ยได้ได้ไม่บื้อความน่ารักของตลาดนี้นะคือเขาจะอุ้มแพะมาขายกันเลยอะ หลังจากที่กินข้าวอะไรเสร็จทุกคนแต่ปรากฏว่าแพะเราหาย ดูดิเฮ้ยดูน้องดูน้องยิ้มหน่อยยิ้ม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 เฮ้ยสายสายเขาชื่ออะไรนะสายมูฮัมหมัดสาย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมรู้สึกโชคดีมากเลยที่ทุกคนเข้ามาดูวิดีโอนี้เพราะคอนเทนต์ในวันนี้มันไม่ธรรมดาเลยทุกคนวันนี้วันนี้เป็นวันที่สุดแสนจะ special มากเลยเพราะว่าปกติเราจะไปถ่ายแค่คอนเทนต์เนี้ย เราจะไปถ่ายแบบวิวบรรยากาศอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราจะแบบทำไปไปถ่ายแพะแล้วก็เราจะซื้อแพะกันไปทำแกงทุกคนไปทำกับข้าวกินกันในโรงเรียนนัดว่าเรามาดูกันว่าแพะที่เราไปซื้อเนี่ยในตลาดเนี่ยผมรู้สึกว่าตลาดเนี่ยพี่คนหนึ่งในช่องอาสาพาไปหลงพี่นะเขาเคยมาแล้วด้วยทุกคนในลักเนาเนี่ยตลาดที่เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแพะมันเป็นยังไงซึ่งแพะที่เนี่ยมีเยอะมากเลยไปดูกันครับผมมามาปุ๊บก็เห็นเขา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 ลากแพะกันแล้วอ่ะเห็นแพะตัวเล็กอยู่เลยนะ โอ้ยนี่อันนี้คือตลาดแพะของจริงเฮ้ยทำไมมันแพะเขาเล็กจังวะ ถามจริง นี่แพะกี่วันครับผม ฮะ
ये पंद्रह दिन की है।
บันดราดินไง แพะสิบห้าวัน จริงไหมเนี่ย กินได้อะไรแพะซากินได้ไว้
इसके दो हजार।
โดอาจารย์กะแพะสิบห้าวันตัวละสองพันแล้วเหรอ
ประมาณแปดร้อยบาท
ไม่ไม่แต่แพะสิบห้าวันมันจะตายไหมเนี่ยเนี่ยรอไปเลี้ยงเนี่ยเนี่ยเฮ้ยดูดูดูแพะตัวละสองพันรูปีคือ ตัวยังเล็กกว่ามือผมอยู่เลยอ่ะน้องน้องเกิดมาสิบห้าวันพี่แกก็เอามาขายแล้วนะพี่ใบแกเรามีงบในการซื้อแพะในในตลาดนี้นะเราจะตั้งงบไว้ประมาณ ห้าพัน ทุกคนแต่แพะที่นี่ราคาหมื่นหมดเลยแล้วก็ต้องต่อราคา
ห้าพันอะไรห้าพันบาทหรือห้าพันรู
ห้าพัน รูปีเงินไทยเท่าไหร่
เงินไทยเป็นประมาณสองพันสามร้อยรูปี
ประมาณ สองพันสามร้อย บาททุกคนเงอะเราไปดูกันว่างบ สองพันสามร้อย เนี่ยเราจะได้แพะขนาดไหนแพะที่ดีคือแพะยังไงแต่ว่า
เนี่ยแบบเนี้ย
แพะที่ดีคือ
สันหลังยาวอ่ะ
อ๋อสันหลังยาวแพะที่ดีคือแพะสันหลังยาว แล้วถ้าสันหลังสั้นแบบนี้ไม่ดี อันนี้ดีปะ
สวยได้อยู่
อันนี้สวยอยู่นะอันนี้ก็สวยอันนี้ก็ยาวนะยาวมากเลย
नहीं है बकरी है।
อย่าบักรีอะอันนี้เป็นอันนี้เป็นแพะตัวเมียนะอันนี้แพะตัวเมีย ต้องเอาแพะตัวผู้หรือตัวเมีย
ได้ได้ทั้งนั้นเลยเว้ย
ได้ทั้งนั้นมันมันต่างยังไงผู้กับเมียเหมือนกัน
ใช่ผู้มันมีหนอ
อ๋อมันก็คืออวัยวะมันต่างกันนิดนึงแต่ว่าไม่ความอร่อยเนี่ยตัวผู้ตัวเมียมันอร่อยเหมือนกันเหรอ
เออนี่บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ฮะ บอกไม่ถูกอันนี้คือเขาจะขายตลอดทั่วทั้งปีเลย แบบตลอดทั้งปีเลยแพะใช่ทุกวันอาทิตย์แค่วันอาทิตย์ตอนเช้าเท่านั้นนะตอนอื่นเขาจะไม่ขายแพะตัวเล็กนิดเดียวเองตัวสองพันแล้วนะเขามาขายกัน เนี่ยเนี่ยนี่พี่ใบไง แพะตัวละสองพันรูปีดูความน่ารักของตลาดนี้นะคือเขาจะอุ้มแพะมาขายกันเลยอะ ฮะอุ้มเหมือนน้องเหมือนน้องแมวเลยเอาจริงเนี่ยพี่แกอุ้มไป ยกินได้ แพะซากินเต้าไว้ ฮะ บานจะซาดห้าพัน five thousand ไป อุ้มแพะเหมือนอุ้มแพะตัวละห้าพันเหมือนน้องแมวทุกคนดูดูหน้ากันนะน่ารักเมียวเมียวเฮ้ยไม่ใช่แพะทุกคนมันมีแกะด้วยว่ะเฮ้ยเขาเลี้ยงแกะขายกันด้วยว่ะ บะย่าเยชีไปโอ้ยหมื่นห้าเลยวะ
ไม่ใช่แปดพันห้ามันบอกไปเกมมั่ว
เออมั่วว่ะ ตะกี้บอกแปดพันห้าแต่นี่บอกหมื่นห้าอีกใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอุ้มยก ใบ ใจเย็นอารมณ์เสียใบน้องน่ารักมากเลยนะ นี่อันนี้คือแกะอินเดียนะเขาขาย โอ้ยมีแกะด้วยว่ะมีขายแกะนี่นี่ดูแกะนะอันนี้แกะอินเดียขนมันสวยอยู่นะ โอ้ยเฟี้ยวว่ะ แกะอินเดียตัวละแปดพันห้ารูปีก็ประมาณสี่พันบาทใช่ สี่พันบาทเอาไปเลี้ยงในหอดิข้างบนอ่ะข้างมรณาไก่ซอสอ่ะเออ
คุณจะอยู่ก็จะไล่แล้วนี่ปาไป
เฮ้ยอันนี้แพะตัวใหญ่ด้วยนะभैया पैसा ये दांत दांत कितना आसान है दांत दिखाइए दांत
छह दांत का है।
เชด
สี่ปีเหรอ
ไม่ใช่ สี่สี่ซี่ก็ประมาณปีกว่า ทุกคนแพะตัวนี้แบบโห มันเกินงบว่ะผมว่ามันใหญ่นะใหญ่ดีभैया ये दांत कित कितना है दो साल है पैसा कितना हुआ पैसा पैसा
ซาเลโน
साढ़े नौ อันนี้เก้าพันห้า ดูสงสารน้องมากเลย โอ้โหพี่แก พวกเอาน้องมายืนถ่ายให้หลับหาแพะที่แบบงบห้าพันอ่ะแบบต่อราคาแบบจากหมื่นหนึ่งอะไรก็ได้ให้เหลือห้าพัน
เล่เล่ฟันมันปัดละมาแต่ฟันปัดมันสีใหญ่ๆ
ฮะ
ฝันฟัดไหมถึงอ่ะเบื่อ
มั้งตัวนี้แปดพันผมว่าต่อได้
ไอ้ฟันมันนักเลยที่มันออกขึ้นมาไหม
อ๋อ
อันนั้นคือมันจะเข้าเป็นปีว่าแล้ว
อ๋อถ้าฝันฝันฮักไปแล้ว
เออเล่ไปฟันน้ำนม
ยุบตัวนี้ว่าไงบ้าง ตัวนี้แปดพันคิดว่าน่าจะต่อได้
เล่ฟันมัน
อุ้ยอุ้ยนี่
คอยทำไมวะ
เฮ้ยได้ได้ไม่บื้อ
เปิดได้เปิดได้
เปิดได้เขาดูกันให้เดีย
ไม่เอาไม่เปิด
เอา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 โอ้ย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 
ไปโดโดดาแก่เลย
อ่าอันนี้ฟัน
อุ้ยอุ้ย
ฟันหัก
จมูกหาย
เฮ้ยไม่ไปหาหมอตัวนี้ใช่
ร้องเพราะด้วย
เฮ้ยเราดูไง
เสียงแต่งเนี่ย แพะแต่ง
แต่ว่า
แพะแต่งตัวเนี้ย
แพะแต่งมาจากไหน
แต่งแต่งเสียงด้วย
อันนี้เป็นแพะตัวเมียนะตัวละห้าพันทุกคนอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ท้องนะเขากินอิ่มเขาบอก อันนี้แพะพันธุ์แบบพิเศษนะ ดูน้องนะน้องน่ารักมากเลยว่ะ เฮ้ยน้องแลบลิ้นด้วยว่ะ
เนี่ย
ดูแพะ แพะอินเดียสายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียนี่ ทำไมน้องน่ารักวะ โอ้ยเท่ว่ะเจียวเมีย แพะอินเดียทุกคนดูหน้าดูหน้าแพะอินเดียโคตรเท่เลยครับผมโหเนี่ยดูหน้าน้องแบบแลบลิ้นด้วยอันนี้คืออันนี้คือสไตล์เนาะไม่ใช่แบบน้องแกล้งอะไรนะอันนี้คือสไตล์เท่มากทุกคนอันนี้สมาคมแพะนะแบบเยอะมากเลย โอ้ย แพะ แล้วแบบ โอ้ย แพะนี่ก็แพะเนี่ยเขาขายกันเป็นยาวเลยอ่ะโอ้ยเนี่ยเขามาตั้งแต่ฝั่งโน้นน่ะสุดโน้นมาถึงตรงนี้คือแพะรวมกันน่าจะหลายพันตัวอยู่นะ เบีย เนี่ยแพะ เขาเก็บเขาเขาเขาก็คือมีล่ำเชือกไว้ตรงนี้เออแต่ละตัวก็คือติดโอ้น้องแบบน้องอยู่ติดกันนะแน่นจะน่าจะแน่นเลยเลยพี่ नहीं नहीं छह हजार लास्ट भाई या पैसा ही नहीं เขามันให้เลยเนี่ย เอาเลยตัวนี้ งั้นเอาตัวนี้เลยปะ หลังยาวโอเคนะ แน่แน่
อะไร
มาในหกพันหน่อยนี่ เออตัวนี้โอเคผมว่าหกพัน เออมันมันมันลดจากหมื่นหนึ่งแล้วอันนี้จากหมื่นรูปีนะเราได้หกพันแล้วโอเคปะ
โอเคเลย
เขาเลยเพื่อ เขาเลย ฮะเขาเลยเพื่อไม่จับอันเนี่ย
เล็บ นกอะ นกมันลงน้ำ
อ๋อเลยหน้าทองหัวมันโอเคนะโอเคงั้นเอาตัวนี้แหละเออ
อ๋อตกลงได้แล้วเหรอ
เออนี่งั้นเอาตัวนี้นะ
ตัวนี้เหรอ
มันมันได้ห้าพันหกพัน
มาเลยหนู ห้าพันเลยเหรอ
เออ เนี่ยตกลงคือเราได้ตัวนี้นะโอเคงั้นจ่ายตังค์เลยดีกว่า
เดี๋ยวพากลับไปอาบน้ำดีกว่า
เดี๋ยวพากลับไปอาบน้ำถูกสบู่อะไรนะน้อง
เห็นเห็นเห็นบอกว่าบางโอซามะจะอาบน้ำให้น้องครับ
ใช่ปะ
ไม่ใช่ซินซินปะ
จะอาบน้ำให้น้องก่อนก่อนก่อนเข้าพิธี
ใช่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 
โอเคปะ ทุกคนแพะตัวนี้เราซื้อมาในราคา หกพัน รูปีซึ่งถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพัน กว่าบาททุกคน
หกพันรูปีเหรอ
ใช่
จากเท่าไหร่ครับ
จากประมาณ หมื่น รูปีเขาตอนแรกเขาบอกเขาบอกหมื่นรูปีนะตัวเนี้ย หนึ่งหมื่นรูปีก็ประมาณ สามสี่พันอ่ะแล้วตอนนี้ก็เหลือ หกพัน ก็ สามพัน กว่าบาทถามจริงก็ราคามันก็ยังแรงอยู่แหละแต่ว่าที่นี่ราคาอินเดียแพะมันแพงกิโลละเจ็ดร้อยรูอ่ะถ้าทั่วไป
भैया छह हजार पचास करना।
नहीं नहीं छह हजार
नहीं नहीं पचास रुपया पड़ते हैं ना।
हाँ हाँ छह हजार पचास เฮ้ยมีค่ามีค่าธรรมเนียมด้วยอ่ะคนในนี้ คือเออมีค่าในหน้ามีค่าในหน้าห้าสิบรูปีด้วยแล้วในหน้านี่มันมีทำไมก่อนนะแบบเจ้าของที่หรือว่าไงอ่ะ เขาเขามาเป็นเจ้าของที่เหรอ
น่าจะ น่าจะเจ้าของแล้วกินเปอร์เซ็นต์แบ่งด้วย
โอเคสมิลละ
ละ
อันนี้ผมผมโอนจ่ายแล้วนะทุกคนอันนี้คือแพะตอนนี้เป็นของพวกเราทุกคนแล้วนะเป็นของเด็กไทยในนัดว่าแล้วนะเออ แบบ ไอ้นี่แม่เราเราไปทำแกงกันนะเดี๋ยวนี่เราได้แพ้กันแล้วนะทุก อุ้ยอุ้ยรถมาเยอะมากเลย
นี่จะเป็นแพะตัวแรกนะครับที่ได้นั่งเวสป้าคันสีเขียว
เฮ้ยแวะตัวเล็กน้องดีใจมากเลยด้วย
อ้าววิ่งวิ่งตามลูกวิ่งตามวิ่งตาม
เออวิ่งตามแพะ วิ่งตามเบอาร์มไปเลยครับผม เบอาร์มสงขลา
ถ้าเราปล่อยนี่มันจะวิ่งไหม
ลองดู ลองดูลองดูเราไป
ถ้ามันไปตรงนู้นชนเนี่ยเตรียมถึงต้น
โอ้โห ดูดูเบอาร์มตื่นเต้นมากเลยนะจะได้พาน้องไปด้วยโอ้ย
เฮ้ยตกตกลงตกลงน้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไร
ไอเอ่อน้องชื่อไอเนี่ยซาฟินไอนี่ซาเฟล
ซาเฟลเหรอ
ซอฟเฟล ซาเฟลโอ้ย
อันนี้อันนี้เป็นผู้ชายผู้หญิงครับเนี่ย
ผู้ชายผู้ชาย
ที่คุณคุณพาแพ่มาขายอะบัง
อืม
ใช่ครับผม
แม่ คน
อันนี้ผมเป็นยานพาหนะใหม่ครับผม
ได้นะคุณขายแพะ
เฮ้ย
เออ
ทรงทรงมัน
ขายเวสป้าขายเวสป้า
ทรงทรงเขาได้นะใส่
อ๋อบางก็ขายเวฟป้าแล้วก็มาเซิร์ฟ
ทรง
เฮ้ย
ทรงเขาได้นะใส่เสื้อสีแดงอะไรเงี้ยแบบชัดเจนเลย
เด็กเลย
ดูดูกระเป๋า
ส่งอินเดีย
เนี่ยกระเป๋าตะกี้ได้เงินค่าค่าแพะไป
เจ๊เนี่ยเจ๊เจ๊ฟิน อาบังขายแพะ
โอเคงั้นเราเอาแพะขึ้นเวสป้ารถคันไหนดี รถผมก็ได้รถผมก็ได้เฮ้ยเฮ้ยยุบเฮ้ยยุบทรมานแพ้ไหมเนี่ยยุบเฮ้ยยุบมันดิ้นยุบยุบยุบมันดิ้นยุบ
ให้มันให้มันนั่งนี้ให้มันนั่งอย่าคว่ำมัน
เออ เออให้มัน
ให้มันนั่งอย่าคว่ำมัน
ยุบ เฮ้ยยุบ ยุบมันตกใจไหมเนี่ยให้มัน
แบกแบก
เฮ้ยยุบคุมดีว่าเลยวะ
ให้มันนั่งให้มันนั่ง
แล้ว
โน้
ดูว่าเฮ้ยผมว่า
ให้มันนั่งให้มันนั่ง
เออ ได้แล้วได้แล้วทุกคน
ไปกันต่อ
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยตอนนี้ผมกลับมาดูแพะอีกครั้งหนึ่งประมาณบ่ายสอง หลังจากที่กินข้าวอะไรเสร็จทุกคนแต่ปรากฏว่าแพะเราหายดูดิเฮ้ย แล้วมันหามันหายไปไหนไม่รู้เนี่ยเนี่ยผมเดินหาเนี่ยตะกี้ไม่เจอด้วยจำได้ไหมจำได้นะตอนเช้าที่เรามาแล้วก็เราเอาแพะมาผูกไว้ตรงเนี้ย ผูกไว้ตรงตรงเหล็กอันเนี้ยใช่แล้วก็บางอายุเขาผูกเล่นแล้วเขาเล่นกับแพะไปนิดนึงแล้วหลังจากนั้นคือแพะหาย แล้วแล้วโปรแกรมของเราคือจะแกงแพะแล้วหลังจากนี้เราจะทำไงต่อดีอ่ะ ถ้าแพะหายแล้วมันจบเลยนะเพราะแพะคือพระเอกของงานนี้แกงแพะในอินเดียทุกคน เดี๋ยวไปหาดีกว่าลองขับรถไปหาดูว่าแพะอยู่ไหนแต่กี้มันเนี่ยผมเดินวนหาทั้งสวนแล้วนะ สวนรอบนี้มันไม่มีเลยเนี่ยสังเกตดูแพะคือมันเป็นสีขาวถ้าเกิดว่ามีมันจะเห็นได้ชัดเลยแต่นี่ตอนนี้มันไม่มีเลยเนี่ยอันนี้มัสยิดเป็นลานลานกว้างของเขา แต่ไม่มีแพะว่ะ แพะเราอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยแพะ โอเคไปดูไปไปหาฝั่งข้างนอกเดี๋ยวไม่มันต้องหาเจอแหละผมเชื่อว่ายังอยู่ในนั้นว่าทุกคนไปหากัน ทุกคนครับตะกี้หลังจากที่เราหาแพะมาเนิ่นนานมากเลย แล้วแบบ ตะกี้ผมตกใจมากเลยนะคือแบบจบแล้วน่าจะจบแค่นี้แล้วคลิปก็คือปิดคลิปอะไรเงี้ยไม่ไม่มีได้ทำต่อแล้ว แต่ อัลฮัมดุลิลละห์มากขอบคุณมากขอบ คือคือ คือตะกี้อะแพะเราผูกไว้ตรงข้างหน้าใช่แล้วทีนี้ยามอ่ะเขาก็เลื่อนเขาก็เลื่อนมาไว้ข้างนอกทุกคนเขาเลื่อนมาไว้ข้างใน เนี่ยปรากฏว่าแพะตรงตรงตกลงก็คืออยู่ตรงนี้ ฮัมดุลิลละห์เจอแล้วเฮ้ย ไปไหนเก้ตะกี้ไปไหน ไปไหน น้องไปไหนโหน้องเชื่องว่ะเฮ้ยเดินตามด้วย เฮ้ย แพะอินเดียมันมันเชื่องคือมียามมีรปภเขาเขาบอกว่าตรงนั้นอ่ะมันเป็นทางผ่านคนเขาก็เลยแบบเลื่อนพอแพะมันร้องอะไรเงี้ยก็เลยมาอยู่นี่รอผมว่าผมว่าแพะนี้มันคุ้นเลยนะเนี่ยเนี่ยมันมาเล่นด้วยกับเราตลอดเลยอ่ะ แล้วตะกี้ตอนนี้ผมผมทิ้งไว้ให้มันอยู่คนเดียวอ่ะ มันมันร้องด้วยนะ ร้องตามเหมือนยังกับลูกเลยเนี่ยขนาดมันอยู่ด้วยแค่วันเดียวนะผมว่าทำไมคนที่แบบเลี้ยงแพะเป็นปีอ่ะเวลาเขาจะเชือดแพะเขาแบบถึงผูกพันอ่ะจริงๆอันนี้เป็นความผูกพันของของใจต่อใจอะไรเงี้ยใจคนกับใจสัตว์เด้อ เออผมว่าทำไมคนอินเดียเวลากุรบานเขาเชือดอ่ะเขาซึ้งมากเลยเขาร้องไห้นะเวลาเขาจะเอาแพะเขาไปขายไปเชือดอ่ะอืม เห็นเห็นด้วย ดูน้อง กระบวนการแรกเริ่มแล้วนะก็คือแบบ ทำมีดให้มันคมก่อนใช่ไหมตอนแรก อืมมรณาจากปากีนะคนนี้ เขาเคยเรียนปากีอยู่นะแบบเซียนเลยคือถ้าเกิดว่ามีดไอ้มีดยิ่งคมเนี่ย แพะมันจะยิ่งแบบ ตายง่ายนะแบบ ทีเดียวไม่ทรมานเลยใช่มัน ครบจบในที่เดียวในครั้งเดียว อันนี้คือเนื้อแพะที่ได้นะ รู้สึกว่าชิ้นส่วนข้างหลังเนี่ยแบบมันจะใหญ่ที่สุดใช่ อุ้ย เนื้อแพะแพะอินเดีย ติดมันแบบเออเดี๋ยวเราจะเอาไปแกงกันทุกคน ไปดูว่าหลังตอนแกงมันจะเป็นยังไงต่อเฮ้ยมันมี อันนี้คือคือคือเราไม่ได้เอาขนอะไรมาหนังอะไรมากินนะเราลอกหนังออกเลยอ่ะก็คือแบบเอาแค่เนื้ออย่างเดียว มันจะเป็นประมาณนี้ จะกินจะกินเนี่ยเออ
ผมมาช่วยอะไรบางเห็นนี่ว่าผมได้
เซ เน่เน่ลอง
เราก็เรียน
อันนี้นี่แหละแหละนี่ไม่ดีอันนี้คืออะไรนี่เลยเลย
อันนี้คือบอดมัน
มามามาคนติดเรื่องเอาเบสมาคนเล่มคนเล่มมา
บอดบอดแพะ เฮ้ย มันกินได้ไหมมันกินได้ปะ
กินได้
กินได้กินได้ กินไม่ได้
กินไม่ได้
เออเช็คกินเบาได้อย่างเดียว
เอาได้อย่างเดียว
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยลองบอยเลยดิ อุ้ยอันนี้ปอดบวมไหมอุ้ย ปอดบวมนี่นี่อันนี้คือเนื้อหลังจากที่แบบ ผ่านกระบวนการทุกอย่างหมดเลยอันนี้ ล้างเสร็จแล้วแล้วก็พร้อมพร้อมแกงอย่างเดียวใช่ไหม นี่ แล้วก็อันนี้คือผ้าร้าย ภาษากลางก็เรียกว่าไงวะ
ไปกี่เดียวไปกี่เดียวเครื่องใน
เออ เครื่องในใช่เครื่องใน มันคือเครื่องในนะน้องเขาทำอยู่ ทำหัวแพะ ดูพี่แกดูพี่แกสับนะ ว้าว แต่ก่อนคือเคยทำที่ไหนมาปะก่อนมาทำที่นี่ไป
ทำที่บ้านครับผม
ทำที่บ้านเนี่ยบ้านอยู่ที่ไหนนะ
สงขลารัตภูมิครับ
อยู่บ้านอยู่รัตภูมิคนใต้เขาน่าจะรู้จักสงขลาอยู่แล้วรัตภูมิ ดูทำหัวแพะ มันต้องหั่นอันนี้คือก่อนจะทำคือเผามาแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้
ใช่ครับผม
นี่เผาหัวแพะมาแล้วแล้วก็แบบมาสับอะไรเงี้ยมาเขาเรียกหั่นเนื้อออก เพื่อที่จะกินเนื้อข้างในมันนะ ไอ้นี่ไอ้นี่ตานี่เรากินเราเอาออกใช่ไหมหรือว่าเรากิน
เอาออกครับผม
ตากินเอาออกกินกินเนื้อส่วนไหนของมันอ่ะเราจะกินเนื้อส่วนไหนปกติ
หนังติดหัวแล้วก็สมองครับผม
สมองคือถ้ากินสมองแล้วมันจะยิ่งฉลาดขึ้นใช่ไหมหนูโอ้ดูถอนฟันเลยพี่
หมอหมอ
ทันตแพทย์หมอทันตแพทย์ดูแลดูแลทุกทุกส่วนในช่องปากคนผมเคยกินหัวแพะครั้งล่าสุดน่าจะประมาณ
จบหมอมานะ
สองปีที่แล้วสองสามปีที่แล้วอ่ะ ตอนนั้นผมอยู่อาริก้า ใครใครทำให้กินรู้ปะ เอออาจารย์คอลิสอาจารย์คอลิส
อาจารย์คนเล็กที่สอนตอนนั้นนะครับ
อาจารย์คอลิสที่อยู่นครศรีธรรมราชชื่อคอลิสสำริดอาจารย์คอลิสเขาเขาเขาเคยเรียนอยู่ปากีเนี่ยผมรู้สึกว่าแล้วเขาก็ทำแพะเหมือนกันแล้วคนนี้เขาเขาก็จบปากีมาเหมือนกันนะ ผมผมส่วนปากีนี่คือเขาสอนวิธีมีวิชาการสอนทำแพะหรือว่าไง
โอ้นุ่นทำเป็นหมดเลยนุ่นคุณ
ใช่ มีเคยทำที่ปากีไหมไอ้นาม เอออาจารย์คอลิสก็เขาบอกเขาเขาเคยทำตอนอยู่ปากีด้วยรู้สึกว่าหลังจากที่เราได้ทำเนื้อกันเสร็จแล้วนะเชือดเสร็จหั่นเนื้อเสร็จเลาะเสร็จเลาะเอาหนังอะไรออกทุกอย่างเสร็จ แล้วเราก็จะได้เนื้อแพะมาทุกคนแล้วหลังจากนี้เราก็เอาจะเอาเนื้อมาต้มก่อนคือมันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่แบบ เขาจะทำเพื่อที่มันไม่ให้เหม็นกลิ่นสาบแพะทุกคนเพราะว่าสำหรับบางคนอ่ะเวลาเขาแกงแพะมันจะมีกลิ่นสาบนิดหน่อยใช่ปะแต่ว่าที่นี่คือไม่มีกลิ่นพี่เขาพี่เขาเก็บเซียนมากเขาอยู่ที่ชะอวดชะอวดนครศรีธรรมราชเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแกงแพะแบบเนี้ยมันจะไม่มีกลิ่นแล้วพี่เคยเขาต้มแบบนี้ทุกคนนี่พี่แกเขาเริ่มต้มแบบนี้นะทุกอย่างส่วนทุกส่วนอ่ะก็คือใส่ต้มให้มันเปื่อยก่อน นี่อันนี้คือหัวแพะทุกคนหัวแพะอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็ตีนตีนแพะเนื้ออะไรต่างๆเนี่ย เนี่ยอันนี้คือกระบวนการแบบต้มให้เนื้อมันเปื่อยแล้วทีนี้เขาก็จะมาใส่เครื่องแกงอะไรนู่นนี่นั่นหลังจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนไปดูกระบวนการทำเครื่องแกงกระบวนการหลังจากนี้ดีกว่าว่าเขาจะใส่อะไรบ้างทุกคน กระบวนการต่อไปก็คือเป็นการ ปอก เขาเรียกอะไรนะมันฝรั่งไงมันฝรั่ง อันนี้ถ้าเป็นอินเดียก็คือเขาจะเรียกว่าอาลูไงอันนี้ต้องล้างต่อเนี่ยหลังจากนี้
ล้าง
เนี่ยมันฝรั่งอินเดียมันใหญ่อะมันใหญ่มากเลยทุกคน คือถ้าบ้านเราเขาไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นกันนะแบบนี้ มันไม่มีหรือเปล่า มีปะ
มีมีครับแต่ว่า
มันหายากใช่ราคามันก็จะสูงนิดนึง มันไม่ได้เหมือนกับที่นี่ ที่นี่กิโลละสามสิบรูปี ก็ประมาณสิบกว่าบาทเองสิบสองบาทสิบสามบาทเอง อันนี้เป็นเครื่องแกงมัสมั่น คือถ้าเราใส่เครื่องแกงกะทิกับมัสมั่นอันไหนจะดีกว่า
มัสมั่นครับมัสมั่น
มัสมั่นจะเข้มข้นกว่าใช่ไหม
มัสมั่นอร่อยกว่า
มัสมั่นจะอร่อยกว่า อันนี้ทุกคนมาหามหานครพริกแกงเป็นของร้านรุ่นพี่ผมเองที่อยู่อาริกาแต่ก่อน ตอนนี้เขาน่าจะเขาน่าจะทำงานเขาน่าจะเป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬาครับผมชื่อดรอับดุลรอมานมูเกม ทุกคนสามารถเข้าไป search ได้ในเพจมหานครพริกแกงใต้นครศรี คือถ้าที่ไทยเราอ่ะมันจะมีกะทิไงมันซื้อเราสามารถซื้อน้ำกะทิอะไรมันจะมันๆอะไรเงี้ยได้ง่าย ๆ เลย แต่ว่าอินเดียทุกคนมันหาน้ำกะทิยากมากเขาไม่ได้กินกะทิกันอ่ะเขาไม่ได้กินมะพร้าวกัน เราก็เลยต้องใช้เป็นนมควายแทน นมควายที่เป็นแบบ full cream อ่ะแบบใส่ความมันมันอะไรเรียบร้อยแล้ว คือนมนี้จะเป็นนมสดมากนะ มันจะอยู่ได้แค่วันสองวันหลังจากนี้ก็คือนมจะเสียทำไมต้องเอาน้ำออกด้วย
มันสุกแล้วบัง
มันเนื้อเปื่อยเลยใช่เฮ้ยขอลองชิมสักชิ้นนะ
น่าเบื่อ
ขอลองแบบชิ้นเด็ดๆว่ามันเปื่อยจริงไหม พี่เกบอกว่าเนื้อเปื่อยแล้ว
มันไหมบังแบบติดมันไหม
ติดมันก็ได้อ่ะอืม ลองลองชิมเนื้อก่อน นี่นี่ อันนี้คือเนื้อที่ต้มมาเนื้อแพะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแกงทีหลังก็คือกระบวนการแรกเขาบอกว่าต้องต้มก่อนไง อันนี้เป็นสูตรนคร สูตรชะอวดทุกคน
ผมแบบนั้น
โอ้ยเนื้อนิ่มมากเลย อืม ถูกแล้ว มันน่าจะเป็นเพราะว่า แพะเด็กด้วย แพะอ่อนมันก็เลยแบบชั่วโมงก็คือเนื้อนิ่มแบบกรุบเลยอ่ะ หอมมากด้วยไม่เหม็นแพะเลย สุดยอด แกงขั้นต่อไปแกง กระบวนการต่อไปก็คือเป็นการผัดเครื่องแกงเนี่ย ผัดเครื่องแกงให้มันแบบ ให้มันหอมกลมกล่อมนะ เครื่องแกงจริงมันต้องผัดกับน้ำมันเนี่ยปกติ อืม อันนี้ก็เลยแบบผัดเครื่องแกงกับน้ำมัน
พอวันนี้เราทำในหม้อหุงข้าวเลย เราต้องผัดแยกกัน
หอมมากนะเครื่องแกง เครื่องแกงบางหมานคือหอมจริงๆนะ แล้วเครื่องแกงผสมกับเครื่องแกงตังเนี่ยระนองระนองโหแล้วก็เราเอามาเติมในนี่นะ มันก็จะกลายเป็นสีสีน้ำตาลไปโดยปริยายเลยเพราะเครื่องแกง
ให้ทายพระเจ้าสีน้ำตาล
มันกลายเป็นแกงมัสมั่นแล้วแกงแพะเนี่ยนี่คือแพะของแท้เนี่ยพี่แกจะเอาเครื่องแกงลงมาใส่ อุ้ย
ไปกี่เรานมมาตุ้งนะ
พอเครื่องแกงเท่านั้นแหละ อืมหอมว่ะเฮ้ย หอมมากเลยครับผมคือเออคือถ้าปกติอะคนทั่วไปเขาอาจจะใช้แก๊สกันแหละแต่ว่าเราที่อินเดียแก๊สมันจะราคาสูงมากเลยเราก็เลยเลือกที่จะใช้ไฟฟ้าแทนแก๊สใช้หม้อหุงข้าวอันเนี้ย
ไงบ้าง
มันหอมมากจริงๆแล้วก็เนี่ยอันนี้คือหัวหัวแพะเนี่ยเขาดูหัวแพะ
เนี่ยกระดูกกระดูก
นะอืมอันนี้หัวแพะทุกคนที่ตะกี้พี่พี่อินอาร์มแกทำบางอินอาร์มอะมรณาอินอาร์มเขาทำ โหเดี๋ยวมารอดูกันเวลาในระหว่างที่รอแกงให้มันเดือดอยู่นะครับผมทุกคนระหว่างรอแกงให้มันสุกอ่ะ มันมีกีฬาชนิดหนึ่งที่เขาเล่นอยู่ในบริเวณในหอพักเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นกีฬาที่แบบฮิตในอินเดียซึ่งประเทศไทยเราเขาไม่ค่อยเล่นแหละจะฮิตในฝั่งโซนอินเดียปากีอัฟกันอะไรเงี้ยทุกคนเดี๋ยวไปนี่ทุกคนอันนี้อันนี้จะเป็นกีฬาที่เขาเรียกว่าคริกเก็ตก็จะมีคนตีอยู่ฝั่งนี้มันจะมีฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งขวางขว้างบอลมาแล้วก็คนจะตีถ้าเกิดว่าตีโดนแล้วก็ คนที่อยู่ฝั่งนี้วิ่งไปทันก่อนที่ฝั่งโน้นจะรับบอลได้อะ รู้สึกว่าจะได้แต้มนะแต่มันจะงงๆนิดนึงใช่ปะ อันนี้คือเป็นกีฬาที่แบบคนอินเดียเขาจะเล่นกันคือคนอินเดียเขาจะไม่เล่นฟุตบอลกันนะ ฟุตบอลอ่ะอินเดียเขาจะแบบ จะห่างกันจะห่างเหือหายไปนิดนึงแต่ถ้าเป็นคริกเก็ตเนี่ย อินเดียคือ number one นะแบบอันดับหนึ่งของโลกอ่ะแบบอันดับต้นๆของโลกอ่ะก็ว่าได้อ่ะคือผมอยู่อินเดียมาประมาณเกือบสองปีแล้วนะแล้วก็พี่อินเดียเขาจะเล่นคริกเก็ตแบบนี้แหละเขาจะเล่นแบบนี้กันตลอดเลยทุกตอนเย็นคือเขาจะชวนไปเล่นคริกเก็ตแต่ว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกผมจะกลับไปเล่นฟุตบอลอะไรเงี้ยทุกคนอันนี้นะครับผมทุกคนตอนนี้แกงแพะเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับเสร็จแล้วครับ
ขอแกงแพะดูดูดูแกงแพะแบบเนื้อเยิ้มๆเลยอ่ะในวัวแพะวะ ในวัวแพะหุยอันนี้วัวแพะแล้วแบบ หูดูเนื้อมันนะ หอมมากเลยจริงอยากให้ทุกคนได้กลิ่นอันนี้มากกลิ่นคือหอมทุกคนขออนุญาตลองเนื้อแพะนิดนึง เนื้อแพะเนื้อแพะตอนเช้าที่เราทำอ่ะแพะที่มันหายตอนเช้าอ่ะอยู่ดีๆมันเดินไปไหนไม่รู้อ่ะ เนี่ย ขอขออนุญาตเทสนิดนึงครับผมบิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ อืม มันร้อน เนื้อนุ่มมากเลยแพะอร่อยเนี่ย คือ คือผมไม่รู้นะแต่ก่อนที่ไทยอ่ะผมกินแพะยังไงแต่ยังไม่เคยเห็นแพะที่ไหนเนื้อนุ่มเท่านี้มาก่อนเลย น่าจะเป็นแพะเด็กอะไรเงี้ยเนี่ยแค่แค่ตัดนิดเดียวเนี่ยตัดนิดเดียวปะ ขาดเลยอ่ะเนี่ยแค่สัมผัสเนี่ยเนื้อขาดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้เชฟเราทำให้เชฟเราชิมเชฟว่าไงอ่ะ
อ่าอร่อยอร่อย
นี่เข้ามาลองชิมเลยดิเฮ้ย
อืม
เป็นไง
เนื้อนุ่มมากเลย
เนื้อนุ่มมากแกแพะมันยังเด็กไงแพะเด็กแพะไม่ถึงปีด้วยซ้ำเนี่ยเนื้อนิ่มจัดเลย จัดกินเลยดีกว่าชุดใหญ่อันนี้เนื้อแพะเนื้อหัวแพะ ดู feel ตอนกินนะทำไมแบบทำไมเหงื่อแตกขนาดนั้นเลยเว้ยรอ มันเผ็ดเหรอหรือว่าไงหรือว่ามันเด็ด หรือว่ามันร้อน
มันเด็ดมันเด็ด
มันเด็ดใช่
ไม่เป็ดไม่เด็กไม่เป็ดไม่เด็ด
ไม่เด็กไม่เผ็ดไม่ลอย เนี่ยพี่แกกินสมอง แพะ สมองแพะครับผม นี่อันนี้ตอนนี้แบบเหงื่อแตกแบบเหงื่อแตกท่วมตัวเลยนะถ้าภาษาใต้เขาเรียกเหงื่อแตกคลักๆแล้ว โหมัน มันแซ่บจริงๆอ่ะพี่แกทำคนทำคนทำไปหาซื้อได้ที่เชวด
แพะ อืมแพะมีแพะ
ร้านชื่ออะไรนะร้านชื่ออะไร
เอ่อรถฟรีฟาร์มแพะ
รถฟรีฟาร์มแพะ
คือจะเอาแบบตัวหรือว่าแบบส่งหรือว่าแบบแกงสำเร็จรูปเจอที่เชวด
ราคาเท่าไหร่มีงบเท่าไหร่อ่ะมี
คือได้ทั้งนั้นเลยจะคือมันมีแบบทั้งส่งแบบตัวสดๆหรือว่าแบบแกงสั่งได้
อ๋อ อืมดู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 พี่แกกินแบบฟินฟินจัดนะแบบเหงื่อแตกแบบ
ไม่ไหวไม่ไหว
หูยอุ้ยนี่หนูหัวแพะ
ครับครับ
เอาเลยเอาเลยครับผมเด็ก สตูลสตูลอย่างสตูลกิน ร้อยไหมครับผมร้อยร้อยไหม อันนี้อันนี้คือคนเชื่อตะเกียพี่แกต้องให้เครดิตอย่างยิ่งเลยรอบางอินอาร์มอินอาร์มสงขลารัตภูมิ ดูเนื้อแพะนะแบบ คือไม่มีกลิ่นสาบเลยมีกลิ่นสาบป่ะเบ้
สุดยอดเลย
เป็นไงเป็นไง
ผ่านเลยครับ
ผ่านเนี่ย
ได้แล้ว
ตอนนี้ก็คือหลังจากบรรยากาศที่เรากินแกงแพะแบบโคตรเด็ดอ่ะคือทุกคนกินแบบโคตรอร่อยอ่ะแต่แต่ที่เหนือกว่าความอร่อยนั่นก็คือความสามัคคีทุกคน คือเพื่อนๆทุกคนอ่ะตั้งแต่ตื่นตอนเช้าตื่นเช้ามาประมาณห้าโมงหกโมงเพื่อที่จะไปตลาดเพื่อที่จะไปดูแพะตั้งแต่เช้าเลยไปดูแพะตอนเช้าปุ๊บซื้อแพะหาแพะหาแพะที่ราคาถูกที่สุดจากราคาหมื่นหนึ่งพันอ่ะเหลือแค่หกพันทุกคนลดไปตั้งห้าพันรูอ่ะก็คือเราเราเดินต่อราคาต่อราคาพี่จนแบบเขาให้อ่ะ อันนี้คือที่สุดนะที่สุดของความอร่อยนั่นนั่นก็คือความสามัคคีไม่ว่าทุกคนอ่ะคือทุกคนมีหน้าที่ของแต่ละคนหมดเลยนะ ทั้งทั้งก็คือคนเชือดแพะ คนทำแพะคนไปหาแพะแล้วก็คนกินแพะด้วยอันนี้คือทุกคนมีหน้าที่จริงๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมรู้สึกว่าตื้นตันใจมากกับพวกเขาเหล่านั้นคือสำหรับวิดีโอในวันนี้ผมรู้สึกว่ามันมันดีมากเลยนะเพราะว่าเราเราเป็นคนไทยที่ไปซื้อแพะในอินเดียไป ไปหาแบบหาราคาที่มันถูกมากอ่ะแล้วก็มาทำกับข้าวกันด้วยกับคนไทยเองแหละแล้วก็มากินกันด้วยกับคนไทยแล้วก็มีคนอินเดีย แล้วก็มีคนอินเดียที่มาจอยด้วยเราก็ไปแชร์กับเขาด้วยแล้วเขาก็บอกว่ากับข้าวเนี่ยอร่อยมากเนื้อมันดีมากเลยเขาทำไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นคาวแพะอะไรอย่างนี้เลยไม่มีเลยคือแบบ เต็มสิบเราอาจจะให้ เก้าจุดห้าเหลือจุดห้าก็คืออาจจะมีความเผ็ดแบบที่จัดจ้านนิดนึงอะไรเงี้ยทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ next episode ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันต่อ แต่อย่าลืมครับผมก่อนไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ TheFastBhai เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ ๆ ไป ในการที่จะ up level ในการทำคลิปแบบอัปเกรดในแต่ละคลิปคลิปคลิปต่อไปอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ผมขอจากลาไว้ด้วยแต่เพียงกับคนทำแกงแพะที่อร่อยมากตะกี้
เจอกันที่ TheFastBhai